สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Valiant Force 2 นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับสกิลออร่านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ให้เรามาที่ตัวละครนะครับ แล้วก็ไปดูที่ข้อมูลฮีโร่นะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดฮีโร่นะครับ ให้เรากดมาที่สกิลออร่านะครับ เดี๋ยวมันจะมีบอกนะ นี่สกิลออร่าก็เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะให้ดูในหน้าต่างนี้ก็คือสัญลักษณ์ นี่นะครับ มันจะบอกว่ามันจะมีไอคอนอยู่บนมุมขวาบนนี่ ขวาบนนี้คือไอคอนที่จะแสดงว่าเงื่อนไขที่จะทำให้ unit ทำการใช้สกิลออร่าคืออะไร จากนั้นให้เรามาดูสีนะครับ อย่างถ้าเป็นในรูปนี้เนี่ยจะเป็นสีขาว อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาลองดูนะครับ สีเขียวก็คือได้รับการรักษา สีน้ำเงินอมเขียวคือการทำการโจมตี สีขาวคือได้รับ buff สีดำก็คือทำให้ unit ติด buff สีส้มก็คือถูกโจมตีด้วยสกิลหรือการโจมตี ส่วนสีชมพูก็คือการใช้งานสกิลเรียกใช้นะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์และสีมุมขวาบนที่ จะบ่งบอกนะครับว่าจะต้องทำเงื่อนไขไหน สกิลถึงจะใช้งาน ต่อมาให้มาดู action ที่กระตุ้นนะครับ ก็คือเมื่อสกิลออร่าใช้งานเนี่ย จะส่งผลอย่างไรก็คือเหมือนกับว่าเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมชี้เนี่ย ก็คือได้รับ buff ซึ่งเป็นสีขาวใช่ไหมครับ สีขาวคือได้รับ buff เมื่อตัวละครตัวนี้ได้รับ buff เนี่ย ตัวละครตัวนี้จะทำการ ให้เราดูที่ลูกศรนะครับ และก็สีของลูกศร ก็คือลูกศรเนี่ย จะชี้ไปยังตัวที่เราเชื่อมโยง ก็คือจะส่งผลกับตัวที่เราเชื่อมโยงอยู่ ซึ่งสีของลูกศรก็จะบ่งบอกว่าจะทำอะไร สีเขียวคือการรักษาพวกเขาเอง สีน้ำเงินอมเขียวคือการโจมตี unit ภายในระยะ สีขาวก็คือการ buff ตัวเอง แล้วก็สีดำก็คือการทำให้ unit ศัตรูติด debuff โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการจัดทีมแล้วก็สกิลออร่านะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอบอกว่าสกิลออร่าเนี่ยผมจะใช้คำว่าเป็นสกิลออร่า trigger หรือว่าสกิล trigger นะครับ ก็คือมีการกระตุ้นเกิดขึ้น ก็อันดับแรกให้เรามาดูเงื่อนไขที่สกิลออร่าจะทำงานก่อนนะครับ ก็คือให้เรามาดูที่ ตัวละครโรแนนนะครับ มุมขวาบนตัวนี้จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ว่า ตัวละครนี้จะ สกิลออร่าเนี่ยจะ trigger ต่อเมื่อ สีขาวก็คือได้รับ buff ก็คือโรแนนเนี่ยจะใช้สกิลออร่าต่อเมื่อได้รับ buff นะครับ แล้วก็ เมื่อได้รับ buff เนี่ยสิ่งที่จะทำก็คือให้เรามาดูที่ลูกศร สีขาวนะครับ ลูกศรสีขาวมันมี2ทิศทางเนาะก็คือตัวของโรแนนเนี่ยจะ ส่งผลอันนี้ให้กับตัวของอันทิมาแล้วก็ตัวของเอเดน ถึงตัวของอันทิมาจะไม่ได้มีสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกันลิงก์นะครับ แต่ว่าลูกศรมันชี้ไปหาเนี่ย มันก็คือจะได้รับสิ่งที่เกิดขึ้นของสกิลออร่าของโรแนนแล้วนะครับ ซึ่งตัวของสกิลออร่าของโรแนนเนี่ยบอกไว้ว่าเมื่อตัวเองได้รับ buff แล้วสกิล trigger ขึ้นมาเนี่ยจะมอบ buff พลังโจมตีให้กับพันธมิตร ก็คือเมื่อโรแนนเนี่ย สกิลออร่า trigger ขึ้นมาก็จะ buff ให้กับตัวของเอเดนแล้วก็อันทิมา แล้วเจ้าเอเดนเนี่ยก็เป็นตัวที่สัญลักษณ์สีขาวนะครับ ซึ่งมันหมายความว่าเมื่อเอเดนเนี่ยได้รับ buff สกิลออร่าก็จะ trigger ขึ้นมา ซึ่งมันจะทำอะไรก็ให้เรามาดูที่ลูกศรนะครับ ก็คือเป็นสีน้ำเงินอมเขียวนะครับ ซึ่งสีน้ำเงินอมเขียวมันหมายความว่า ตัวละครเอเดนจะกระตุ้นให้ unit ที่ลิงก์ก็คือตัวของเอสทีเลียแล้วก็โรแนนเนี่ยจากลูกศรนะครับ ทำการโจมตีนะครับนะเรามาดูจากตรงนี้ก็ได้ ก็คือเมื่อ เอเดนได้รับ buff จะส่งผลให้ unit ที่เชื่อมโยงเนี่ยทำการโจมตีศัตรูภายในระยะ จากนั้นให้เรามาดูที่เอสทีเลีย เอสทีเลียเนี่ยตัวของสัญลักษณ์ก็คือสีน้ำเงินอมเขียว นะครับ ก็คือ เมื่อทำการโจมตี สีน้ำเงินอมเขียวหมายถึง เมื่อเราโจมตี เมื่อเอสทีเลียเนี่ยทำการโจมตี ก็จะส่งผลให้ไปดูที่ลูกศรของเอสทีเลียนะครับ ก็คือสีเขียว สีเขียวหมายความว่าจะทำการรักษาหรือว่า heal ให้กับ unit ที่ เอสทีเลียเชื่อมโยง ก็คือให้ดูลูกศรนะครับ อันทิมาแล้วก็วินเซนต์ มาดูนะ ก็คือเมื่อเอสทีเลียเนี่ยทำการโจมตี จะทำการฟื้นฟู HP ให้กับ unit ที่ทำการเชื่อมโยง ก็คืออันทิมาแล้วก็วินเซนต์ จากนั้นให้เรามาดูที่อันทิมากับวินเซนต์ว่านี่ตัวของตัวละครเนี่ยเป็นสีเขียว ก็คือสกิลออร่าเนี่ยจะ trigger ก็ต่อเมื่อได้รับการรักษาหรือการ heal มันหมายความว่าเมื่อตัวของวินเซนต์เนี่ยได้รับการ heal เนี่ยวินเซนต์จะทำอะไรก็ให้มาดูตัวของลูกศรนะ เป็นลูกศรสีน้ำเงินอมเขียว หมายความว่าวินเซนต์เนี่ย จะทำให้เอสทีเลียโจมตีเราก็มาดูที่คำอธิบายว่าเนี่ยเมื่อวินเซนต์เนี่ยได้รับการรักษาเนี่ยจะกระตุ้นให้ unit ที่ทำการเชื่อมโยงเนี่ยทำการโจมตีศัตรูภายในระยะ และจากนั้นมันก็จะเป็น loop ประมาณนี้ครับประมาณว่า เมื่อเอสทีเลีย โจมตีแล้วก็ heal ให้กับวินเซนต์แล้ววินเซนต์เนี่ย สกิลออร่า trigger ขึ้นมา ก็จะส่งผลให้เอสทีเลียเนี่ยนี่จากลูกศรนะทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการ อาจจะทำการให้สกิลออร่า trigger ขึ้นมา ก็คือทำการ heal อีกครั้งหนึ่งให้มันเป็น loop ก็คือสามารถเกิดขึ้นได้ มันจะมีข้อกระตุ้นอยู่ก็สามารถต่อรอบเนี่ยก็คือ 2 ครั้ง ก็คือต่อตัวละครหนึ่งก็คือ 2 ครั้ง ก็คือสามารถที่จะโจมตีจากโรแนนเนี่ยเพิ่มได้ 2 ครั้ง แล้วก็จากอันติมาอีก 2 ครั้ง ก็คือสกิลมันจะเป็นลักษณะ loop ประมาณแบบนี้ และอย่างอาทิมาเมื่ออาทิมาเนี่ยสกิลออร่า trigger ขึ้นมาก็จะบังคับให้เอสทีเรียโจมตี แล้วก็ยังจะบังคับให้โรแนนโจมตีได้ด้วย เพราะว่าลูกศรของอาทิมาเนี่ยชี้มายังโรแนนด้วย ถึงจะไม่มีการ ลิงก์กันให้เกิดเป็น loop ก็ตาม อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเชื่อมตัวของตัวละครและก็สกิลออร่านะครับ ซึ่งมันก็มีวิธีการที่ง่ายมากที่เราจะดูว่าตัวละครตัวไหนมันเชื่อมกับตัวไหนได้บ้าง ที่จะทำให้เกิดการลิงก์แล้วก็กระตุ้นหลาย ๆ ครั้ง ขึ้นมา ก็ให้เรามาดูที่สัญลักษณ์ ด้านบนขวานี้ สัญลักษณ์ มุมขวาจะต้องเชื่อมโยงกับตัวของลูกศร อย่างเช่น ตัวของโรแนน มีลูกศรที่เป็นสีขาว ซึ่งก็คือการให้ buff จะสามารถเชื่อมกับตัวของเอเดนที่มีสัญลักษณ์สีขาวก็คือการได้รับ buff ได้ และตัวของเอเดนเนี่ยก็มีลูกศรสีน้ำเงินอมเขียว ซึ่งจะสามารถเชื่อมกับเอสทีเรียที่เป็นสัญลักษณ์สีน้ำเงินอมเขียวได้ แล้วก็ตัวของเอสทีเรียเนี่ยก็มี ลูกศรสีเขียว ก็จะสามารถเชื่อมโยงกับวินเซนต์แล้วก็อาทิมาที่เป็น ตัวละครที่มีสัญลักษณ์สีเขียวได้ แล้วก็ตัวของอาทิมาแล้วก็วินเซนต์เนี่ยมีลูกศรสีน้ำเงินอมเขียวก็จะสามารถเชื่อมกลับมายังตัวของเอสทีเรียได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบเบื้องต้นของ การเชื่อมโยงสกิลออร่านะครับ หรือว่าการลิงก์สกิลออร่า เดี๋ยวลองไปดูคลิปวิดีโอสำหรับการที่ ใน gameplay ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมอัดมาให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูรูปแบบของการที่เวลามันเชื่อมโยงหรือเวลามัน trigger กันนะครับ ว่ามันทำงานประมาณไหนนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวของเอสทีเรียเนี่ยที่มีความสามารถโจมตีแล้วจะ heal ให้กับ ตัวที่ลิงไว้ก็คือเป็นอันทิมากับวินเซนต์นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูรูปแบบเนาะเวลาที่มัน heal ขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้อันนี้ก็คือ heal ให้กับอันทิมานะเป็นตัวกระตุ้นหนึ่งละ อันนี้ก็คือ heal ให้กับวินเซนต์เป็นตัวกระตุ้น2จากนั้น ตัวของอันทิมากระตุ้นให้ตัวของเอสทีเรียโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ตัวของอันทิมาเนี่ยกระตุ้นให้ตัวของโรแลนโจมตีอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็น loop ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือเราสามารถดูได้เนาะว่านี่อะไรทำให้อะไรเนาะ ก็รูปแบบการ trigger ของสกิลออร่าที่เชื่อมโยงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรหรือสงสัยอะไรก็สามารถ สอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม